สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หนูชื่อเด็กหญิงแสงเดือนไปสุวรรณค่ะ มีหน้าที่เขียนแล้วก็ระบายสีค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงชัยตั้งอยู่ค่ะ มีหน้าที่คิดเรื่อง แล้วก็ระบายสีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวาทาเจริญสุข มีหน้าที่ระบายสีค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธีรวิทย์ย้ำใส มีหน้าที่ระบายสีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสงกรานต์สุบันเทิงมีหน้าที่ระบายสีครับ
พวกเรากลุ่มรัก
พวกเรากลุ่มรัก
รัก
ควาย
ควาย
ควายควาย
ควายค่ะจะมานำจะมานำเสนอหนังสือ
ควาย
360 องศาค่ะ
เฮ้ยสาม
อืม
เสียง
ความรักควายควายเอากลับ
มีเพลงด้วยมีเพลงด้วยเออเลิศ
คืนไปเลยไป
คืนไปเลยไป
ผมไม่ได้
แล้วก็เป็นหนังสือ
ขึ้นมา
นี่ค่ะ
บน
หนังสือ 360 องศาแรก
360 องศาเรื่องสีซอยควายฟังค่ะ
ให้ควายฟังค่ะ
อืม
แล้วก็แบ่งหน้าที่กันทำจนงานเสร็จ
เราแบ่งหน้าที่กันจนทำทำงานเสร็จค่ะ
จน เออ
โดยมีเรื่องประมาณคนนี้เขาแบบ
มี
เหมือนทำพูดทั้งที่อีกคนนึงไม่รู้ค่ะ
อืม
มาจากคำสุภาษิต
หมุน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 
ว่า
ไปข้างหมุน
สีซอยควายฟัง
อืม อ่ะ ขอดูหน่อย นี่เนาะ
อืม
อ่ะหมุนหน่อยลูก นี่คือหนังสือสามร้อยสิบองศาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ที่หมุนได้ใช่ไหม
ครับ
ใช่ค่ะ
ถาม
ครูค่ะมือหมุนชาเฉยๆ
ขอสมมติว่าถ้าไม่ใช้ควายได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันเป็นสุภาษิตนะคะครูเขาตั้งสุภา
อืมใช้ตัวเงินตัวใช้ตัวเงินตัวทองแทนได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ครับ
นักเรียนคิดว่าหนังสือสามร้อยหกสิบองศาเรื่องอะไรนะ
สีซอยควายฟัง
เรื่องความ
ดัง
สีซอให้ควายฟัง
สีซอยควายฟัง
ๆ ด่าครูหรือเปล่าไม่นะ
ไม่ได้ค่ะ
หนังสือเล่มนี้จะมีประโยชน์อย่างไรกับน้องๆที่ได้อ่าน
และความสุภาษิต
ความรู้เรื่องสุภาษิตค่ะ แล้วก็
แล้วก็
เรื่องราวแต่งเองหรือเปล่า
แต่งเอง
แต่งเองค่ะ
ไม่ได้ก๊อปปี้
ค่ะ เปล่าค่ะ
ครับ
แน่ใจ
ครับ
แน่ใจ
ไม่ผิดลิขสิทธิ์
ไม่ผิดค่ะ
ไม่ผิดค่ะ
เอาไม่ผิดลิขสิทธิ์อ่ะก็
แต่ถ้าใครมาใช้ลิขสิทธิ์แล้วสามร้อยล้านบาท
เอออ่ะเชิญชวนหน่อยให้น้องๆมาอะไร
ให้น้องมา
มาติดตาม
มาติดตามแล้วก็
แล้วก็กดไล
แล้วกด sub
กดไลค์ กด
ค์
กดไลค์กด
เออ
แชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ
แล้วก็สามารถมาอะไรลูกสามารถมา
มาทำได้ด้วยค่ะ
แล้วก็
สามารถดูได้ด้วย
เออ มาอ่านหนังสือได้ไหม
ได้
ได้ค่ะ
ได้ โอเค
เออสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
กราบสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อืม